สวัสดีครับผม พบกันแล้วครับผมกับช่องสหาย Shay say ครับผมนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูสถานการณ์น้ำท่วมนะครับผมนะครับ จุดที่ผมยืนตรงนี้นะผมนะ เป็นฐานปฏิบัติการนะผม ชุดคุ้มครองตำบลนาเกตนะครับ ตรงนี้เป็นฐานของฐานปฏิบัติการนะครับผม ส่วนข้างหน้านี่จะเป็นสี่แยกนะครับผม น้ำล้นตลิ่งครับผม ข้างหน้านี่นะผมจะเป็นทางส่งน้ำนะครับผมนะ จากเขื่อน .ปัตตานีนะครับผม ไหลลงมานะครับ น้ำระบายไม่ทันนะครับผมนะ ซึ่งฝนบวกกับฝนตกลงมาตลอดนะครับผม แล้วก็รับน้ำส่วนหนึ่งมาจากเทือกเขาสันกาลาคีรีนะครับผมนะ น้ำระบายลงมานะครับ ระบายไม่ทันนะครับผม ล้นนะครับผม พื้นที่โดยรวมนะครับผม ประมาณ 70-80% นี่คือว่าน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวนะครับ โอ้ ช่วงนี้คือลำบากเลยครับผม เส้นนี้นี่คือว่ารถเล็กนะครับผมนะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผมในการใช้ถนนนะครับผม เพราะว่าน้ำท่วมหลายทางนะครับ นู่นคันสีขาวนู่นก็คือว่าน้ำเข้านะครับผมนะ จอดรอรถสไลด์มา สไลด์ไปนะครับผมนะครับ ช่วงนี้ลำบากนะครับผม เดี๋ยวผมพาดูข้างในครับผมนะครับ ส่วนของที่ผมอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปแลครับผม นี่ครับผม สภาพในฐานนะครับผม รถน้ำท่วมหมดแล้วครับผม เส้นนี้นี่รับน้ำมาจากคลองนะครับผมนะ จะมีคลองอยู่ข้างหลังครับผม น้ำดันมาตลอดเลยครับผมช่วงนี้ นี่ถ้าว่าฝนยังตกอยู่นะครับ ฝนยังตกอยู่นะครับ ตกมาเรื่อยๆ เลยนะครับผม นี่ถ้าว่าตกเพิ่มลงมาเลยก็ผมว่ามีการท่วมฐานแน่นอนครับ ลำบากเลยครับผม นี่ครับ พุงน้ำพริมๆ แล้วครับ อื้อหือ ตลอดเลย
ไปได้ น้ำไม่สูงนี่ตรงนั้น ก่อนถึงขนาดนั้น
ฟิวตลอดมาแล้ว นี่ครับ ทำกับข้าวก่อนนะผม กองทัพต้องเดินด้วยท้อง นี่ครับผม น้ำไม่ต้องสืบนะครับ น้ำคลองมันดันขึ้นมาครับผม บวกกับเป็นน้ำชลประทานข้างหลัง ไหลไม่ทัน ระบายไม่ทันก็เอ่อขึ้นมาบนครับผมนะครับ รอน้ำรอระบาย แต่ก็น่าว่าจะท่วมแน่นอนครับผม ในฐาน
ยอมไม่ดี มันไปกับพ่อมัน
ต้มไก่ครับ ต้มไก่
เอาไปกับพ่ออีก
เดี๋ยวไปดูข้างหลังครับ ดูข้างหลัง นี่ครับ กรมอุตุก็ให้เฝ้าระวังอีกนะครับผม ประมาณถึงวันที่ 1 ครับผม นะครับ เพราะว่าฝนยังตกไม่หยุดนะครับผม มรสุมยังพัดผ่านนะครับผมนะ แล้วก็ให้เฝ้าระวังน้ำครับ กลัวน้ำจะท่วมนะครับผมนะ ว่าไก่อะไรลำบากไหมครับผม
แต่
ที่ไป
ออกมาที่ไปทำดีแกงอ่ะ
เดี๋ยวไปกำนันนะ เดี๋ยวให้คุยกัน
ออกไปนะ
แล้วก็ข้าวก่อนครับ